อ่ะสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูวิธีการนะครับเช็คนะครับตรวจสอบนะครับสิทธิพยาบาลต่างๆนะครับแพทย์พยาบาลตอนที่เราไปหาโรงพยาบาลเราได้เช็คสิทธิ์บัตรทองเราต้องทำอย่างไรนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูเลยว่าปีนี้มันสามารถเช็คได้ไหมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม อ่าก็คือหลายคนขอเข้ามาเยอะว่าตอนนี้มันเช็คได้หรือเปล่าเหมือนผมหรือเปล่าของผมมันจะมีสิทธิ์บัตรทองไหม อ่ะของผมเนี่ยเคยมีสิทธิ์บัตรทองที่โรงพยาบาลเก่าๆแล้ว ทำสิทธิ์บัตรทองมาตั้งหลายที่แล้วเพราะว่าบางทีผมจะมาอัปเดตในปี สองพันยี่สิบห้า ดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตอัดหน้าจอเพื่อเห็นภาพกันเลยมันจะได้ไปแบบเร็วๆนะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่ะ อัดหน้าจอนะครับ อ่ะโอเคนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับทีนี้เราก็ ทำการนะครับ เดี๋ยวผม ทำการกดเข้าไปที่ Google Chrome เลยนะครับ Google นะครับท่านผู้ชมแล้วจากนั้นเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ เช็คสิทธิ์บัตรทอง นะครับ อันนี้คือการเช็คผ่านเว็บไซต์นะครับเพราะว่าบางทีผมทำคลิปมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า มันจะเป็นไง นะครับ ตัวนี้นี่แหละที่เขาจะให้เรากรอกได้ที่บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เอาวันเดือนปีเกิดนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปที่ผมอัดไว้แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับจะตัดออกทุกคลิปเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะ ดู นี่ให้ดูภาพเป็นตัวอย่างนะครับมันจะได้เข้าใจง่ายนะครับ อ่ะ อัดวิดีโอไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ อ่ามันจะมีข้อมูลขึ้นมานะครับ เราก็ทำการดูเข้าไปนะครับอ่า อัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเห็นไหมอันนี้คือการเข้าใช้งานครั้งแรกนะ การสมัครครั้งแรกเลยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับไปดูวิธีการเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ครั้งแรกตอนที่เราสมัครนะครับไปไปดูคลิปหนึ่งนะ อ่ากลับมาแล้วนะครับคลิปที่สองนะเพราะว่าบางทีคลิปที่หนึ่งผมได้แนะนำรีวิววิธีการสมัครไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับมาดูคลิปที่สองกันเลยนะครับท่านผู้ชมวิธีการเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ครั้งแรกตอนที่เราสมัครครั้งแรกเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอจะได้เห็นภาพประกอบนะครับอ่า จะได้แข่งกับเวลานะครับ เข้าไปที่ Google Chrome นะครับผมได้แนะนำเข้าไปที่ตอนแรกแล้วนะครับ ไปที่ค้นหานะครับ เช็คสิทธิ์บัตรทอง กดเข้าไปนะครับ สำนักงานหลักนั่นแหละนะครับกดเข้าไปที่เว็บเลยนะครับดูตามคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ เลขที่บัตรประชาชนนะครับ เราใส่เข้าไป ของใครของมันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะพิมพ์ผิดนะครับ ต้องเว้นวรรคนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับแนะนำว่าอย่าไปพิมพ์ทีเดียวนะครับถ้าพิมพ์ทีเดียวมันจะไม่ขึ้นนะเราต้องกดที่ตรงคำว่าตรงนี้ครับมันจะมีรูปปฏิทินนะครับเราอย่าไปกรอกตรงนี้นะเพราะบางทีถ้ากรอกไปมันจะไม่ขึ้นเพราะว่าผมลองทำหลายครั้งแล้วมันไม่ขึ้นมันจะมีปัญหาเรื่องตอนหลังนะครับ เนี่ยวันเดือนปีเกิดพศเนี่ยสำคัญมากนะครับอย่าไปกรอกทีเดียวนะครับถ้ากรอกทีเดียวมันจะไม่ขึ้นนะครับ กดไปที่ปฏิทินนะครับดูตามลูกศรไปเลยนะครับ เราก็ทำการมาเลื่อนตรงนี้นะครับแนะนำว่าผมแนะนำว่าให้เราทำการกดไปที่ตรงลูกศรตรงนี้ครับกด ตรงข้างล่างนะลูกศรข้างล่างนะครับผมก็จะทำการ อ่าอย่างเช่นนะครับผม นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงมันจะ อ่าเดี๋ยว ผมแนะนำว่ากดไปที่ตรงเออนี่ครับคศก่อนนะครับกดเข้าไปที่คศนะครับ อ่าทีนี้เราก็ทำการมาเลือกคศเลยนะครับอันนี้คือคศนะ อย่ากดผิดนะ เลือกวันเดือนปีเกิดนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์นะครับเนี่ยมันจะมีข้อมูลขึ้นมาเลยนะครับ อ่า ส่วนวิธีวิธีหนึ่งก็คือการเข้าสู่ระบบด้วยประกันสังคมนะครับ อ่าเข้าสู่ด้วยระบบไทย ไอ ดี นั่นเองนะครับอ่า มันจะได้เข้าใจง่ายนะครับคือการตรวจสอบแน่นอนนะครับอันนี้คือการตรวจสอบนะส่วนวิธีการเข้าเว็บครั้งแรกผม จะทำการตัดคลิปไปทุกคลิปเลยเพราะว่าคลิปที่หนึ่งผมได้อัดไว้แล้วนะครับคลิปที่สองผมก็เลยมาอัด อีกนะครับมันจะได้เข้าใจง่ายนะ อ่า โอเคนะครับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวมารวมฉากทุกคลิปเลยนะครับโอเคไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นะครับที่ท่านชมนี่ก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับทีนี้เราก็ ทำการนะครับ เดี๋ยวผม ทำการกดเข้าไปที่ Google Chrome เลยนะครับ Google นะครับท่านผู้ชมแล้วจากนั้นเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ เช็คสิทธิ์บัตรทอง นะครับ อันนี้คือการเช็คผ่านเว็บไซต์นะครับเพราะว่าบางทีผมทำคลิปมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า มันจะเป็นไง นะครับ ตัวนี้นี่แหละที่เขาจะให้เรากรอกได้ที่บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เอาวันเดือนปีเกิดนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปที่ผมอัดไว้แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับจะตัดออกทุกคลิปเลยนะครับท่านผู้ชม อ่า ดู นี่ให้ดูภาพเป็นตัวอย่างนะครับ มันจะได้เข้าใจง่ายนะครับ อ่ะ อัดวิดีโอไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ อ่ามันจะมีข้อมูลขึ้นมานะครับ เราก็ทำการดูเข้าไปนะครับอ่า อัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เห็นไหมอันนี้คือการเข้าใช้งานครั้งแรกนะ การ